ว่าอีเตอร์ทำเสร็จยัง เตอร์ทำนานจังเลยวะ เอ้าไม่เสร็จอีกอีเตอร์เป็นปะเนี่ย น่าสงสัยน่าสงสัยถ้าอีกสักแป๊บมันยังทำไม่เสร็จกูว่ามันเป็นอ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยกด report ไม่ทันเฮ้ย
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ
พร้อม
รอบ
พร้อม
รอบ
จะโดนพี่ปีเตอร์ฆ่าดิ
ใช่
เริ่มแล้วเจอกัน อ้าวไม่ได้เป็นอีกแล้วอะไรวะ ขอเป็นอีกสักตาไปได้เหรอเนี่ยโอ้โหแล้วมี quest ตรงนี้ด้วยเออเสียบกุญแจเหรอ เสียบเงียบเรียบร้อยเดี๋ยวยืนดูดิใคร ทำ quest เสร็จบ้าง นี่ โอเคปุ๊บจะลงว่าอีเตอร์ทำเสร็จยัง เตอร์ทำนานจังเลยวะ เอ้าไม่เสร็จอีกอีเตอร์เป็นปะเนี่ย น่าสงสัยน่าสงสัยถ้าอีกสักแป๊บมันยังทำไม่เสร็จกูว่ามันเป็นอ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยกด report ไม่ทันเฮ้ย
นินคะต่อหน้าต่อตาเลยนะคะ คิวเห็นนินฆ่าเป่าเป่าห้องแรกเลย
เลือดเย็น
ต่อหน้าต่อตา
เขามีอะไรแก้ตัวไหมคนนั้น
แล้วพอคิวจะกลับไป report เขาก็วิ่งตามคิวมาแล้วเขาก็กด report เอง คิวมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าตาเนี้ย
ก่อนเลย
อ่าก็บ้าแล้ว
แล้วเหรอ
ไม่ทำไมตายสองอ่ะ
ตายสองแจ๊ดไปตายตรงไหนวะ ไม่รู้รู้แต่คิวยืนยืนรอเป่าเป่าทำ quest นานมากแล้วคิวจะขึ้นไปดู
วิ่งออกมาแป๊บเดียวเองอ่ะ
ทำไมมันไวจังวะ
ไว้ใจคิวได้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์ตาเนี้ยคิวบอกเลย เลือดเต็มปากนินเลยเว้ยคิวเห็นมันกระเซ็นออกมาจากปากอีนิน
ไว้ใจจริงๆเหรอฉันฉันไม่อยากไว้ใจเธอตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
เชื่อคิว เชื่อสี เชื่อสีแล้วจะดีเองเชื่อคิวโหวตอีนิน
ก็คือหายไปก่อนคนหนึ่งเลยใช่ไหมเกมไวเลยใช่ไหม
เชื่อถือแล้วก็ดีเอง
นินนินแน่นอนถ้าไม่โหวตนินแพ้คิวบอกเลยถ้าไม่โหวตนินแพ้
โอเค
ไม่ไม่ไม่
ใครยืนยัน
สุดๆไม่เคยเห็นใครชั่วขนาดนี้ฆ่าต่อหน้าต่อตาเราเลยแล้วมาโบยเรา
โอเคอ่ะฉันจะยอมเชื่อใจเธออีก เฮ้ยรอบก่อนเธอก็โบยเขาไม่ใช่เหรอ
อ้าวโบยแล้วมันถูกไหมล่ะวิ่งตามขนาดนั้นมันถูกไหมมันเป็น โอเคเชื่อเราแล้วจะดีเองเลือกเราเบอร์หนึ่ง
เอาใครโหวตผี โอ้โห เขาดูหนักแน่นน่ะทำไมทุกคนเชื่อเขา
ก็พี่คิวดูหนังแน่นจริง
ไม่ต้องเล่นอีเวน <laughs> คนบ้าอะไรมันโป๊ะแต่เริ่มเลยอ่ะมีอยู่คนเดียวแหละตอนนี้ก็เหลือ impostor อีกแค่คนเดียวเท่านั้นทุกคนเราก็พยายามเกาะไปกับเพื่อนทั้งสองคนมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ เสร็จกันหรือยังเสร็จกันหรือยังไปด้วยไปไหนไปด้วย quest เราอยู่ข้างบนนะใครก็ได้ไปกับเราหน่อยสิ ป้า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 ทำ quest ขึ้นปะเนี่ย อะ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  อะ อะไม่ทำนานจังเลยป้าป้าน่ะยืนกดดันแล้วเอ้าไฟดับเอ้ยน่าจัวปุ้งปุ้งรอพี่ด้วยใครก็ได้รอด้วยอ้าวหายไปกันหมดเลยหายไปกันอยู่ตรงไหนหมดเลย อย่าเข้ามานะใครเข้ามากดจริงนะอย่าด้วย อย่าด้วย เออไม่กล้าไปซ่อมไฟมองไม่เห็นใครเลย อ้าวซ่อมเสร็จแล้วเออแล้วไปแล้วตอนนี้จะไปหาอยู่กับใครแล้วเนี่ยหายกันไปหมดเลย เพื่อนๆอยู่ไหนกันหมดอ่ะเออตรงนี้เรามี quest ด้วยว่ะทำ quest ทำ quest ทำ quest ตึ๊ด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  อ่ะอ่ะอ่ะตึ๊ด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 เฮ้ยตาต้นนี่ยังไงเนี่ยตาต้นนี่ยังไงเนี่ยอย่านะเว้ยอย่านะเว้ยเราทำ quest เสร็จแล้วนะเว้ย เฮ้ ก็คนอื่นคนอื่นอยู่ไหนกันไม่รู้รู้แต่เรามี quest อยู่ห้องนี้ นี่ไง quest เราเออไอ้ตาต้นเดินตามเหนียวอ่ะเฮ้ยอย่าอย่าตามมาไปไหนก็ไป เฮ้ยถอยเออเออเออเมื่อกี้เขาตามเราหรือเปล่าเอาปิดไฟอีกแล้วปิดเก่งพ่อเป็นเจ้าของการไฟฟ้าสั่งปิดได้ตลอดเวลาไง quest เคิร์ดไม่ได้ไปทำสักทีต่อแต่สายไฟเอออยู่ไหนกันหมดอ่ะกลับมาอยู่ที่เดิม <laughs> คือกลัวตายจัดเว้ยเพราะรอบนี้คือปากดีจัดจัดมั่นใจจัดจัดอ่ะกลัวเขาเหม็นขี้หน้ามาฆ่าก่อนโอเคมีคนไปอ่ะเอ้า
พี่ต้น
เราเห็นตาต้นน่ะ วิ่งตามเราแบบ
หมายถึงต้นไหนต้นสนหรือต้นฟาฟ้า
แทบจะฆ่าเลยอ่ะ อ่ะอ่ะ
คุณโบยผมนะครับ
ไม่ไม่แต่เดี๋ยวเมื่อกี้หนูเห็นปุ้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่เจอที่เจอปุ้งตรงไหนเจอปุ้งที่ไหน
อ่ะ เห็นใครนะ
ผมกำลังสงสัยคุณสีครับคุณทำ quest ทำไม quest มันไม่ขึ้นครับ
อ้าวคุณนั่นแหละค่ะเป็นคนที่ทำ
เออ ผมเจอ
quest ไม่ขึ้นถ้าไม่เชื่อตาหน้าเนี่ยให้เรารอดแล้วเราดูเลยแล้วเราจะทำให้ดูตามเรามาที่ห้องออกซิเจน
ถ้าไม่เชื่องั้นก็ทำผมก็ได้อ่ะคุณไปกับผมก็ได้ถ้างั้นนะคุณสี
ไม่ฉันไม่ไปกับคุณเพราะเมื่อกี้คุณน่ะวิ่งเล็งมาเพื่อจะฆ่าดิฉัน
จะฆ่าคุณทำไมครับ
แล้วคุณก็ไปตัดไฟดิฉันเห็นคุณพยายามจะตัดไฟ
คุณโบยผมอีกแล้วนะครับเหมือนที่โบยนินจาใช่ไหมครับ
ถ้า ถ้า skip อันเนี้ย
ตอนนี้ impostor เหลือคนเดียวคิวบอกเลยมั่นใจ
คือถ้า skip
ไม่
มาก
อันเนี้ยคือไม่ได้แล้วนะต้องโหวต
ได้เหลือคนเดียวเชื่อผม
ไม่ได้คิวขอโหวตตาต้น
ไม่ไม่เดี๋ยว
ไม่ใช่
สงสัย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกลียดของลูกเสือ
ไม่แต่เมื่อกี้พี่ต้นอยู่กับปุ้งนะ
เดี๋ยวแล้วไม่ใช่แล้วเมื่อกี้ที่ที่มีถามอ่ะมีหมายถึงต้นไหน
เชื่อมั่นผม
ต้นไหน
ไม่หมายถึงพี่ต้นเนี่ยพี่พี่พี่
เจ เจต้องเชื่อพี่พี่ไม่ใช่
เจ
เดี๋ยว
ฆาตกร
เจเชื่อคนแบบนี้จริงเหรอ
ต้นไหน
พี่ต้นเขียวอ่อนเนี่ย
เดี๋ยวก่อนต้นไหน ต้นลาซอเหรอ
ใช่ต้นลาสองเมื่อกี้
ไม่
แล้วเจอปุ้งที่ไหน
พี่ต้นอยู่กับปุ้ง
แล้วแล้วคนที่เจอศพปุ้งที่เจอที่ไหน
เจอเจอ ตรงตรง
ใครเจอศพใครเจอศพ
ตรง ข้างล่างคอมมูอะพี่
ข้างล่างคอมมูตรงไหนว่าคอมมู
ร่างคอม เอาจริงๆเมื่อกี้พีทโมชิกับลาซออยู่ด้วยกัน
ตรงกลางเนี่ย
พี่โมชิ
เมื่อกี้ใครอยู่ห้องไฟสองคนเมื่อกี้ใครอยู่ห้องไฟสองคน
เชื่อผมว่าสีแน่นอนสีธัญญา
ฉันไม่ได้เป็นฉันฉันบริสุทธิ์
หนูว่าพี่ต้นหนูว่าพี่ต้นลาซอ
เมื่อกี้ผมยังเดินแก้ไฟกับมีนอยู่
ฉันบริสุทธิ์
ผมอย่าโหวตผม
เลย
เมื่อกี้พี่ต้นอยู่กับปุ้ง
ฉันบริสุทธิ์
ผมไม่ได้อยู่กับปุ้ง
ผมก็อยู่กับมีนเหมือนกัน
เออ
ไม่หนูเดิน
ผมก็อยู่กับมีน
ผมไม่ได้อยู่กับปุ้ง
ออกมาแล้ว
ตรงห้องไฟนะ
พี่บริสุทธิ์มีนเชื่อพี่
เอต้องเชื่อพี่ต้องให้โอกาส
พี่ไม่มีมนทิน
ไม่พี่พี่อยู่ไหนพี่คิวอยู่ไหน
พี่เป็นผู้ไม่มีมนทิน ไม่เชื่อตามพี่มา
ไม่มีใครเห็นไม่ไม่เคยมีใครเห็นพี่สีเลยเนี่ยแล้วพี่สีกดตลอดอ่ะผมไม่ใช่
ตอนนี้ผมอยากรู้ว่าอยู่ไหน
เนี่ยพีทโมชิอ่ะพีทมิโซะกับ
ผมไม่รู้แค่ใครถือ
อาเจเชื่อพี่อ่ะรอบรอบหน้าเดินตามพี่ก็ได้
อีสีลุมผม
ไม่พี่ต้นลาซอนี่แหละเมื่อกี้พี่ต้นอยู่กับปุ้ง
ต้นลาโซเหรอ เออ
ต้นลาซอหรือต้นตกข้ามดี
พูดให้มันดูมีน้ำหนักหน่อยลูก
นะ
เมื่อกี้พี่ต้นลาซออยู่กับปุ้ง
เอาดีๆนะ
แต่ผมก็ไปแก้ไฟกับมีนนะ
เอาเสมอว่ะ ถ้างั้นไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
มันยังไงวะ คือแบบคิวก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นน่ะตาต้นสามารถฆ่าคิวได้เลยหรือเปล่า แต่คิวเลิ่กลั่กมากอะตั้งแต่ตั้งแต่โดนอีนินตามครั้งนั้นก็ไม่ไว้ใจคนที่เดินตามอีกเลยเว้ย แย่มาก แล้ว quest คิวก็ไม่เสร็จสักที สักทีเถอะ quest คิวเนี่ยใครก็ได้พาไปหน่อย ไม่มีใครพาไปเลย เออ อยู่ด้วย อ้าว นี่ก็กดเก่งจังเลยเนี่ยฮะ ใครก็ได้ไปทำเป็นเพื่อนหน่อย จะไปกับใครดีเนี่ย ซ้ายก็ต้นขวาก็ต้น เออ ไปกับมีนละกัน ไม่อยากไปกับต้นทั้งสองคนเลย เออ มีรอพี่ด้วย มีนเออด้านขวา ด้านขวาต้องทำแล้วแหละ อ้าว เจอต้น เจอต้น <laughs> กลัว กลัวทั้งสองต้นเลย อีเขียวสองตัว เขียวอ่อนเขียวแก่เนี่ยโคตรน่ากลัว อ้าว เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วแต่ quest เรานี่ไม่เสร็จสักทีนะ quest ต้องเสร็จสักทีแล้วนะ quest จ้าพี่ฉันมาแล้วคงไม่มีใครอยู่ใช่ไหม ไม่มีใครนะ ขอร้องอย่าให้มีใครเดินมาทางนี้ ให้ฉันทำ quest อย่างสันติ อ้าว ครับ
ป้าป้ามันเมื่อกี้ยืนเฉยๆอ่ะ
อ้าว <coughs> ป้าป้าครับ เปิดไมค์ครับ
ป้าป้ามันเมื่อกี้ยืนเฉยๆอ่ะ
ทำไมมีนดูสงสัยทุกคนเลยวะ
ผม
แล้ว
เมื่อกี้เมื่อผมสงสัยผมสงสัยว่าป้าย
ไม่ได้ยินเฉยๆผมกำลัง ดูอยู่ว่าผมที่ผมกดผมคิดว่าอีสีจะตายครับ ผมก็เลยกดเพราะว่าผม
ทำไมถึงต้องคิดว่าฉันจะตายคะทั้งๆที่ก่อนหน้านี้คุณสงสัยดิฉันอยู่
สงสัย เพราะว่า ตอนนี้ผมเริ่มเชื่อมั่นในพีทมิโซะแล้วครับว่าเขาบอกว่าคุณราซอเอ็กเขาอยู่กับ พี บี over X ก่อนที่พี
อืม
บี over X จะตายเพราะว่าผมเห็นเขาไปทำ quest ที่ปกป้องพวกเราทุกคนในยานครับ
ใครครับ หมายถึงใครครับ
หมายถึงใครทำ quest
ใช่แล้ว
คุณคุณพีทมิโซะครับเขาไปทำ quest เพื่อ
อ้าว
ครับ
ปกป้องไม่ให้เราตาย
เมื่อกี้ผมก็ไปทำเหมือนกัน <laughs> ผมก็ผมก็ไปทำไอ้ที่ออสออสเมื่อกี้กันนะ
ทำตรงไหนนะ
เอ้ยแต่เมื่อกี้
ต้นทำตรงไหน
ทำทางขวาไง
เมื่อกี้
แต่ว่าเจยืน
ไม่
ปูกับ
อยู่
ปูปูกับพี่ต้นลาซออะเขาเดินกันตามตูดตูดติดๆกันเลยอะแล้วหนูก็เดินแยกออกมาจะไปซ่อมไฟ
นี่ไง ใช่ไหมเห็นไหม
ใช่
เนี่ยแล้วผมเชื่อพีทเพราะว่าพีทไอ้นี่ไงพีทพีททำ
แต่ถ้า
quest เมื่อกี้ไม่งั้นก็นี่แล้ว
ทำไมตาต้นดูกลับลำไวจังเลยอะ
แต่เมื่อกี้แต่เมื่อกี้ผมไปจะไปซ่อมไอ้อันขวานะแต่ผมเห็นเจยืนอยู่ก็คือเจซ่อมไปก่อนแล้ว
ฟังผมฟังผมที่ผมกลับลำเพราะว่าตอนแรกนึกว่าพีทมิโซะคิดว่าผมเป็นเว้ยสี
อือหือ
เออแต่จริงๆแล้วพีทมิโซะคิดว่าพี่ต้นลาซอเป็นอันเนี้ยผมก็เห็นด้วย
ตอนที่เจอเขาเจอนานยังไงหลังจากที่กด report อะ
ศพใครศพปุ้งเหรอ
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าตอนตอนที่เห็นนะเห็นเห็นนานไหมหลังจากที่ผม report
เห็นเห็นพี่ต้นกับปุ้งนานไหมอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
ไม่รู้อ่ะถามเขาดิคุณมิโซะว่าไงครับ
ยืนยันหน่อยค่ะ เร็วๆเลย
ตอนตอนที่เจอใช่ไหม
ใช่
ตอน report ศพปุ้งอ่ะนานหรือยัง
แยกแป๊บเดียวเลยแล้วก็มีคนกด report
โอ้ยก็ใช่แล้วแหละไป
จริงเหรอ
แต่ถ้าตาเนี้ยโหวตต้นแล้วแล้วเกมไม่จบนะ คิวจะเล็งปาป้าควีนต่อนะ
โอเคได้เลย
ฉันยังไม่ไว้ใจคุณ ฉันไม่ไว้ใจคุณ
ถ้าพีไม่ได้โกหกเราก็น่าจบแหละ
เฮ้ยแต่ถ้าไม่ใช่อ่ะ
เอ้าใช่ดิ ร้อยเปอร์เซ็นต์
งอ งอ
ทำไมสามคนนี้พูดกันมันมากเลย
ไอ้ดินมาทำอะไรให้กับ ทีมงาน
คือมันฆ่าต่อหน้าคิวแล้วมันก็กด report เอง
ทำไมทำไมมันรีบฆ่าเราจังเลยวะ
เออ
คิวก็อยู่ข้าง
คือตอนแรกอ่ะพี่เตอร์อยู่คนเดียวแล้วผมเห็นไอ้สีมันวิ่งไปแล้วผมเลยปาดแม่งเดินกลับมาดู ไปเลย
แต่ ต้นไม่จะพูดไหมฉันอุตส่าห์ไว้ใจเธอฉันอุตส่าห์สงสารเธอที่เธอตายคนแรกฉันอุตส่าห์ไว้ใจแฟน ฆ่าฉัน